สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับซึ่งวันนี้นะครับบริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัด ผู้นำนวัตกรรมอาหารและเครื่องดื่ม ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ในงาน THAIFEX 2014 จะมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมกันได้เลยครับ อัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัดผู้นำนวัตกรรมอาหารและเครื่องดื่ม ชูแนวคิดนวัตกรรมและผลิตภัณฑ์อาหารสีเขียว เพื่อชีวิตเพื่อสิ่งแวดล้อม สานต่อกิจกรรมและขยายเครือข่ายสังคม ภายใต้แนวคิด อาหารเพื่อชีวิตเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พร้อมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัท ในงานแสดงสินค้าอาหาร THAIFEX World of Food Asia 2014 ที่ Impact เมืองทองธานี
อันนี้เป็นงานไทเฟกนะครับ งานไทเฟกเนี่ยเป็นงาน แสดงสินค้าเกี่ยวกับอาหารนะครับ แต่ละปีในช่วงหลังนี่ก็งานก็จะใหญ่ขึ้นทุกปีทุกปีนะครับ เพราะว่าในอาเซียนใกล้เปิดเนี่ย จะเห็นว่ามันจะมีบูธหลากหลาย โดยเฉพาะจากในกลุ่มอาเซียนเนี่ยมาร่วมออกบูธมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็จากการที่อาเซียนมาร่วมออกบูธมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยลูกค้าจากทั่วโลกเนี่ยก็ เดินทางมามากขึ้นนะครับ coconut creamer เนี่ยเราเอา กะทิเนี่ยมาทำเป็นเครื่องใช้สำหรับชงกาแฟนะครับ เราทำให้มันสามารถตีฟองได้เสถียรทดแทนนม แล้วก็ส่งออกได้ดีมาก ตอนนี้ไปติดตลาดแล้วที่ออสเตรเลีย แล้วก็กำลังจะเข้าไปในยุโรปและก็อเมริกานะครับสำหรับ creamer ส่วนตัวอื่นก็แต่ละกลุ่มก็จะมีคือเรามี 5 กลุ่มใหญ่ๆนะครับ creamer นี่คือกลุ่มกะทิ แล้วก็เราจะมีกะทิอีกตัวหนึ่งคือกะทิ ไขมันต่ำ ไขมันต่ำคือลดลง 50% ของปกตินะครับ แต่ยังข้นเท่าเดิม อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของปีนี้ด้วย แล้วก็ ก <coughs> ลุ่มธัญพืชเนี่ยเราก็จะมี ไฟเกนซึ่งอันนี้เรา launch ในเมืองไทยด้วย ก็จะมีความเราเอาเม็ดธัญพืชเนี่ย5ชนิดเนี่ยมาทำเป็นเครื่องดื่ม เราจะได้รสชาติที่ดีขึ้น แล้วก็คุณค่าของแต่ละชนิดมัน balance กันแทนที่จะกินอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วมันได้แค่อย่างเดียวนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็เป็นพวกรอยไทยรอยไทยเราก็จะมี ผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายเพิ่มขึ้นนะครับแทนที่จะมีแต่น้ำแกงวันนี้เราก็จะมีซอสผัด เราก็จะมีผงผัด เช่นบางทีทำข้าวผัดเดี๋ยวนี้ก็จะง่ายขึ้น แทนที่จะต้องเตรียมเครื่องปรุงหลายชนิดวันนี้แค่เปิดซองเทเครื่องปรุงลงไปก็ผัดข้าวก็ได้แล้วอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ส่วนอีกกลุ่มนึงเป็นกลุ่ม snack ซึ่งลูกค้าเนี่ยมันเรียกร้องให้เราเนี่ยทำหลายหลายตัว ซึ่งเราเอาความเป็นรอยไทยเนี่ยเข้าไปฟิวชั่นลงไป เช่น เราทำถั่วลิสงเคลือบ แกงเขียวหวานถั่วลิสงเคลือบแกงกะหรี่ถั่วลิสงเคลือบต้มยำอะไรเงี้ยครับเป็น snack ที่ลูกค้าชอบมาก
โดยปี 2557 นี้ทางบริษัทยังคงตั้งเป้าหมายในการเป็นผู้นำนวัตกรรมอาหารไทย สู่ตลาดโลก โดยความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ที่มีมูลค่ายอดจำหน่ายได้มากกว่า 3,000 ล้านบาท ซึ่งตลอดการดำเนินงานที่ผ่านมาอัมพลฟู้ดยังคงเติบโตและพร้อมที่จะก้าวเคียงคู่สังคมไทยตลอดไป